คันซาเก้ ตำนานนักชกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทชาวเวลส์ต้องการเห็นคาเนโลดวลกับเบนาบิเดส โดยล่าสุดนั้นโจ คันซาเก้ ตำนานนักชกชาวเวลส์ซึ่งเขาจบอาชีพนักชกในหอเกียรติยศ โดยไม่พ่ายแพ้ใคร โดยการเป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทที่โดดเด่น ด้วยชัยชนะเหนือเบอร์นาร์ดฮอปกิน และลอยโจนจูเนียร์ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้สังเกตเห็นการตัดสินใจในอาชีพของคาเนโลในช่วงหลัง และส่วนหนึ่งของนักชกชาวเวลส์เขาต้องการเห็นซาอูล คาเนโล อัลวาเรสดวลกับทางแจ็คพอไม่ใช่เพราะว่ามันมีความหมายในแง่ของกีฬามวย แต่เพื่อปิดฉากการชกของเขา โดยคานซาเก้เขาได้กล่าวว่า มันน่าสนใจถ้าคาเนโลต่อยกับแจ็คพอจนสลบเหมือด ผมอยากเห็นคาเนโลชกกับเบนาวิเดสมาก ทุกคนพูดแบบนั้น ในแง่ความคิดของนักชกที่เก่ง ก็ควรชกกับสุดยอดนักชกเหมือนกัน แต่คาเนโลทำเงินได้มาก จนผมคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องชกกับเบนาวิเดส การชกของพวกเขา ผมคิดว่าคาเนโลเขามีความเสี่ยง แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าคาเนโลเขาคิดผิด ที่เขาไม่ชกกับเบนาวิเดส ไม่ใช่ว่าผมคิดว่าคาเนโลจะไม่สามารถเอาชนะเบนาวิเดสได้ แต่ทางเบนาวิเดสนั้นเขาเป็นนักชกที่ตัวใหญ่ แข็งแรง สูง แขนยาว ดังนั้นมันคือการชกที่ผมอยากเห็น แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น โจคันสเก้กล่าวสำหรับทางคาเนโล อัลวาเรสนั้น เขากำลังจะขึ้นชกกับทางแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทวิลเลียมสกันที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นั่นเอง